สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูนาข้าวนะคะ นี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ ตอนบ่ายๆ ตรงนี้รวงข้าวจะใหญ่หน่อยนะคะ นี่นะคะ ให้ดู ให้ดูเต็มๆเลย อันนี้ข้าวกำลังแตกกอนะคะ กำลังแตกกอเริ่มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะ ไอ้นี่หมดแล้วนะคะ อันนี้รวงข้าวใหญ่ๆมากเลยนะคะ รวงข้าวสวย แต่ฝั่งนี้ รวงข้าวจะเล็กนะคะ นี่นะคะ นี่พามาชมธรรมชาติของนาข้าวนะคะ กำลังแตกรวง เดือนหน้า กลางกลางเดือนหน้าก็น่าจะได้เกี่ยวนะคะ หรือไม่ก็เกือบปลายปลายเดือนหน้านะคะ ได้เกี่ยว น่าจะได้เกี่ยว แต่คาดว่าน่าจะกลางกลางเดือนหน้านะคะ ได้เกี่ยวพอดีตรงนี้มันต้นข้าวมันยังไม่ล้มนะคะ แต่จะพาไปดูข้างหน้านะคะ ต้นข้าวมันงาม มันออกรวง ล้มละเนระนาดเลยนะคะ ข้าวก็ไม่มีรวงนะคะ ข้าวมันออกมา รวงข้าวน้อยๆ นี่นะคะ ตรงนี้ยังไม่แตกรวงดีนะคะ ดูรวงข้าวน้อยมากเลย ปีนี้คาดว่าผลผลิต น่าจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ อีกประมาณน่าจะประมาณสามสิบเมตรได้นะคะ ก็จะเห็นรวงข้าวที่มันล้มนะคะ นี่นะคะ พอมันล้มมันก็ไม่มี รวงข้าวเลยนะคะ ดูรวงข้าวกระปิดกระปอยนะคะ นี่นะคะ มันไม่มีรวงข้าวเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือแย่สุดนะคะ รวงข้าวมันไม่ดี มันไม่สมบูรณ์นะคะ แถม ต้นข้าวมันก็ล้มอีกนะคะ เนี่ย นี่นะคะ อันนี้ เกือบครึ่งเลยนะคะ คือมันไม่งาม ต้นมันก็งามดีนะคะ แต่ว่ารวงมันไม่สวย รวงมันไม่ดี รวงมันน้อยนะคะ นี่นะคะ ดู ล้มระเนระนาดหมดเลย ลูกนี้ตัดต้นข้าวตั้งแต่ก่อนที่มันจะ ตั้งท้องนะคะ ประมาณเดือนหนึ่ง ตัด เนี่ยดูฝั่งนี้นะคะ ตัดต้นมันครั้งเดียว ดูรวงข้าวนะคะ ใหญ่โตสวยงามมากเลย เนี่ย หันมาดูเนี่ย ดูรวงข้าวนะคะ รีบๆ ไม่งามเอาเสียเลย นี่นะคะ บรรยากาศ ตอนนี้แดดร่มลมตกนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะ เขาเกี่ยวข้าว ข้าวมันสุกแล้ว นู่นนะคะ ที่เห็นขาวๆตรงนู้นนะคะ รถเกี่ยวข้าว ขาวๆส้มๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ไว้อัปเดต อีกทีนะคะ ช่วงที่ ข้าวมันใกล้จะเริ่มสุกนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ